อยู่ก่อน
สวัสดีครับเมื่อรับแฟนรายการของคลื่นวิทยุ พี ดี จี Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
เราข้อความส่งข่าวเข้า
วิทยุธุรกิจท้องถิ่น ออกอากาศบ้านที่หนึ่งสองศูนย์
ว่าแฟนสาว
บ้านประแดงงามหมู่แปดเทศบาลตำบลสมเข็ด
ของเราจะเข้าวิวา
อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย
แก้วตาพี่
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
ก่อนจากมาไกลเราให้สัญญา
ก็จะมาปะมาพบกับพี่ แฟนรายการหนึ่งหนึ่งชั่วโมงฮะตอนเย็นหนึ่งสองชั่วโมงครับ ช่วงนี้หวังว่าไม่รักแฟนรายการคงจะ ทำการทำงานอยู่กลางตรงกันนะเนาะบางท่านเก็บพริกผ่องฮะ อ่าตีนั่นก็คืองานครับเย็บผ้าเนาะขับรถขับลา อ่าใส่เฮ็ดกันผ่องก็มีครับเนาะ บางเอ่อบางท่านก็ ขุดนอนอยู่ <laughs> บ่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามฮะ ถ้าท่านมีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจอู้เอิญมาได้ฮะที่เบอร์เก่าเดิมศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้าฟรีสไตล์ครับ เก้าก็ได้ไม่ก็ได้เปิดทั้งหมดแต่จริงแค่เปิดเป็นหัวใจ <laughs> เปิดได้เนาะ ก่อนที่จะมาฟังซองเสียงเพลงจากทางบ้านก็มาทำการทำงานให้เป็นกรรมนะครับ ด้านดีเคทับลายฮะด้านดีเคทับลายมีอยู่สองสาขา สาขาแรกตั้งอยู่ที่บ้านกล้วยหมู่สิบหกครับ สาขาที่สองตั้งอยู่ที่บ้านสันกุเหงติดถนนสายผ่านไปแดดกายไปกายมาผ่านไปผ่านมาหันครับเพราะว่าศาลพระภูมิเต็มอยู่หน้าร้านครับ ก็ด้านดีเคทับลายมีอยู่เอ่อยังจำหน่ายศาลพระภูมิศาลพระภูมิก็มีหลายชนิดหลายอย่างเนาะยังต่ำยังสูงยังน้อยยังใหญ่ยังทาสีธรรมดายังเสาเดียวยังสี่เสา หรือว่ายังทาสีติดคำม่อมแม่แม่พร้อมกับท่านถวาย ศาลพระพรหมหอเจ้าตีโต๊ะหินอ่อนมานั่งหินอ่อนท่านเจ้าได้ได้สีใดมีหมดครับ ช่วงนี้เป็นวัดเป็นไหนครับเนาะ ต้องการอ่างก็มีครับต้องการบัวก็ได้ครับกูกระดูกท่านจะแบบไหนฮะทาสีธรรมดาหรือว่าติดกระจกรอบทิศทาง เพื่อบรรจุกระดูกบรรพชนครับ นอกจากนั้นทางด้านยังมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆโดยจ้างม้าวัวควายเป็ดไก่หมูหมาเนาะกระแตกระต่ายห่านหงส์กะ นกได้ก็มีครับไก่สปะสเปดดินเสาะดินส่องเนาะ พิเศษสุดทางด้านดีเคทับดายังมีเทพนมเป็นตัวเนอร์เทพนมนี่เหมาะที่สุดคือภายในบริเวณวัดเช่นกำแพงหน้าโบสถ์หน้าวิหารกะ ถ้าทางวัดเอานักจะมีส่วนลดเป็นพิเศษครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จำหน่ายถึงปีกถึงส่งครับท่านซื้อได้ทางร้านก็ขายให้ท่านได้เหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของเป็นช่างในสลายเองครับจึงขายในราคานี้ได้ สองสาขานี้บริหารงานโดยเฮียนิกรฮะกับเจเดือนเนาะติดต่อเฮียนิกรได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้า เก้า หกฮะ ติดต่อเจเดือนได้ที่เบอร์ศูนย์ ห้า สาม หก เจ็ด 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 เก้า สองรับรองว่าท่านจะบ่ผิดหวัง สายแรกได้นำมาจากน้องพรคนงามบ้านสันจังตายฮะอยากมีคนใกล้มีใจเหงาไม่เคยไม่คิดถึง มอบเพื่อแม่คำคนงามนะ แม่มะนาวตัวน้อแม่สีพลอยแม่เมยแม่พรแม่สองแม่ลีฮะแม่ก้ากระแรงกระเจ้ากระแรงสินโก้งแม่ฟองสปนาด แม่ลอยแม่เอ้ยแม่เกียบน้องซิวฮะคำน้อยบางอ่อนตัดหมี่ตัวเนอร์มุมหนึ่งบ้านกล้วยดอกกุหลาบสีจมอน หนุ่มไวยทองแล้วก็น้องน้อยทานตะวันพะห้าแม่ไม้สันหนกควายฮะ ทุกเสียงทุกสายตัวแน่ที่มอบให้น้องพรทุกทุกคนฟังนะครับสองเสียงเพลงครับผม
คืนนี้ข้างกายยังเหงา อ้อมแขนว่างเปล่าขาดคนเคียงกาย เลิกงานอยากมีเพื่อนเดินกลับ มารับเหมือนกับคนรู้ใจ คงอบอุ่นไปถึงข้างใน ถ้าข้างกายมีใครคนนั้น ชินชากับความเดียวดายปล่อยเรื่องหัวใจ ทุ่มเท ให้งาน มีเพียงก็แต่คนรอบข้าง ยังไม่ใช่คนสำคัญ เหมือนชีวิตผ่านไปวันวัน เหนื่อยจากงานอยากมีคนปลอบใจ อยากมีคนใกล้เมื่อยามใจเหงา นั่งรอกินข้าว ดูดาวเคียงกาย ปลอบโยนย้ำใจอ่อนล้า เจอปัญหา ช่วยกันแก้ไข แต่ละวันคงมีความหมายกระตุ้นแรงใจ ให้สู้กับงาน อยากมีคนใกล้เมื่อยามใจเหงา นั่งรอกินข้าวดูดาวเคียงกาย ปลอบโยนยามใจอ่อนล้า เจอปัญหา ช่วยกันแก้ไข แต่ละวันคงมีความหมายกระตุ้นแรงใจ ให้สู้กับงานคืนนี้ข้างกายยังเหงา อ้อมแขนว่างเปล่าเฝ้ารอความฝัน รอคนที่มาเดินเคียงข้าง เป็นหวัง ของกันและกัน โรคขี้เหงา ที่เฝ้ารุกรานรอคนสำคัญ มาช่วยบรรเทา รอคนสำคัญ มาช่วยบรรเทา ไม่ว่าไกลเท่าไร ก็ยังส่งใจถึงเธอ นานนานที่ไม่เจอ เธอคิดถึงกันหรือเปล่า คนที่อยู่ทางนี้กลัวเธอลืมคำว่าเราไม่เคยมี ข่าวคราวมาถึงกัน ปนกับดาวทุกดวง ห่วงปนความน้อยใจ ได้แต่ถามทำไม เหตุใดต้องไปนานนานขอให้เธอได้รู้แม้เราไม่ได้พบกันเธอก็ยังเป็นที่หนึ่งในหัวใจ ไม่เคยไม่คิดถึงคิดถึงเธอเสมอ ฉันยังเป็นแฟนเธอไม่ว่าจะวันไหน ไม่เคยไม่คิดถึง ถึงแม้เธอจะอยู่ไกล คำว่ารักในใจ เขียนกี่ทีก็เป็นชื่อเธอ ตั้งแต่เธอนั้นลา อะไรก็ดูเลื่อนลอยเธอให้คอยก็คอยก็คอยจนกลัวจะเกิดมองดูปฏิทินเมื่อไรเนาะจะได้เจอกลับมาเธอ เดี๋ยวมีคนเหงาตาย ไม่เคยไม่คิดถึงคิดถึงเธอเสมอ ฉันยังเป็นแฟนเธอไม่ว่าจะวันไหน ไม่เคยไม่คิดถึงถึงแม้เธอจะอยู่ไกล คำว่ารักในใจ เขียนกี่ทีก็เป็นชื่อเธอ ตั้งแต่เธอนั้นลา อะไรก็ดูเลื่อนลอย เธอให้คอยก็คอยก็คอยจนกลัวจะเกิดมองดูปฏิทินเมื่อไรเนาะจะได้เจอกลับมาเธอ เดี๋ยวมีคนเหงาตาย มองดูปฏิทินเมื่อไรเนาะจะได้เจอกลับมาเธอ ฉันคิดถึงเธอจะตาย
กราบจบแล้วสองเสียงเพลง จากการแนะนำจากน้องพรคนงามบ้านสันจังตาอยากมีคนใกล้ไม่จะเหงาไม่เคยไม่คิดถึง มอบเพื่อแม่คำคนงามนะ <laughs> มันนาวว่าได้เม็ดแม่สีพลอยประกอบน้องแม่เมยแม่พรแม่สองมะลีบ้านน้องทำนะ แม่ก้ากระเจ้ากระแดงทุกเอ่อสันโกงน้องแม่ฟองสุปนาดแล้วก็ แม่ลอยแม่เกียบแม่เอ้ยแม่เสา แล้วก็น้องซิวเนาะ บางออนคำน้อยปางบะคำป้อมเตเนอร์ แล้วก็มุมหนึ่งบันเกรดอกดาบสิจมอนนมใบทองน้อยทานวันประห้าไม่ไม่สนุกควายทุกทุกคนตัวครับ ก่อนที่ฟังตอมสองเสียงเพลงก็ขั้นรายการทั้งผู้ใหญ่ใจดีสอสามท่านต่อสองเสียงเพลงนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนาะแต่ว่าฝนตกบางทีก็แดดออกให้เป็นไข้เป็นหวัดเหมือนกันนะ นึกถึงคลินิกที่ใกล้บ้านครับอบอุ่นใจดีเนาะถ้ามีคลินิกใกล้บ้านครับมอเตอร์ไซค์ก็ได้รถจักรยานก็ดีครับเนาะ ตอนนี้เหมารถไปไกลครับ นึกถึงคุณหมอวารุณีคลินิกครับ ตั้งอยู่สามสาขาด้วยกันครับ สาขาแรก วารุณีคลินิกตั้งอยู่ที่บ้านสันควายฮะเลยกระแรงสันโกงไปประมาณสี่ร้อยเมตรครับ บริการเปิดตั้งแต่เวลา สี่โมงแมลงจนถึงสองทุ่มเปิดทั้งวันโดยเฉพาะวันเสาร์เนาะเปิดตั้งแต่วันแปดโมงจนถึงสองทุ่มครับ สาวารุณีคลินิกสาขาสองตั้งอยู่ที่ ตำบลแม่อ้อครับตรงกันข้ามกับอบตตำบลแม่อ้อนะโปรดสังเกตตึกสีส้มๆนะ เปิดเวลาตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันศุกร์ครับแปดโมงจนถึงสี่โมงแมลง หยุดวันเสาร์วันเดียวครับ วารุณีคลินิกสาขาสามตั้งอยู่ที่บ้านสำเค็ดเลยโรงเรียนสำเค็ดไปที่ตะวันออกน้อยเดียวครับโปรดสังเกตบ้านไม้เจเนวนะครับสีส้มเหมือนกันเหมือนกันครับ